จะไปตักปลาแล้วจะไปตักปลาถือตังค์ดีๆลูกจะไปตักปลาแล้ว20 บาท ไป ไปไป ไปนั่งไหนนั่งไหน นั่งไหน มานั่งนี่มานั่งนี่ดีกว่า
แป๊บ
นั่งนี่นั่งนี่ลูก น้องอ้วนไปเดินหยิบแก้วมาดิ นั่นน่ะแก้วอ่ะ นะเดี๋ยวเอาแก้วก่อน
โอ้หนัก
เดี๋ยวพ่อเอาแก้วก่อน อ่ะปิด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 
นะคะ
ฮะ อ่ะ เราจะได้ไหมล่ะ ตักอ้าวขาดแล้วยังไม่ทันได้ตักเลย
ตักตรงนี้หรือตัก
อ้าวตักเลย เอาตักใส่แก้ว
ต้องเอาน้ำลง
เฮ้ยไม่ต้อง เดี๋ยวเอาไอ้นี้ก่อนตักปลาก่อนตักปลาก่อนดูยังไม่ทันได้ตักเลยแตก ฉีกแล้วจะได้ไหมเนาะดูดิ รออะไรล่ะแบงค์ <laughs> แบงค์รออะไรลูกมันเปื่อยหมดแล้วน่ะ
นะครับผมสวัสดีด้วย
นานเรียบร้อย
เปื่อยอะดิหนูแช่ไว้อ่ะ
เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยในบัตรแข็งต้นชั่วโมงของพวกเราแล้วกันนะครับผมนะ
แล้วก็ตักเลยเลยแบงค์อย่าไปจุ่มอย่างนั้นนะลูกไปจุ่มอย่างนั้นก็มันก็ขาด
รายการนี้บอกเลยนะครับทีมงานนี้จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะครับวันนี้เข้าฟรีชมฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะฮะมาสนุกสนานด้วยกันนะครับขยับเข้ามานั่งดื่มเบียร์ทานเพลงกันได้เลย
อ่ะ ยัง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  นะ เปื่อยหมดแล้ว
นะครับ
เอาขาดดิ
นะฮะเข้าฟรีชมฟรีเดี๋ยวจะเจอแน่นอนกับพี่โต๊ดเก๋าซึมนะครับส่วนใครที่ซื้อบัตรไปแล้วนะครับผม
เอา โอ้โห ถือดีๆ
ก็สามารถรับคืนได้
อย่าไปแช่จะลูกตักแล้วก็ตักปลาแล้วใส่เลยเออนั่นแหละตักปลาแล้วตักเลยปุ๊บ
ตั๋วเลยใครที่ซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะครับมารับเงินคืนได้เลยครับผมนะฮะกับทีมงาน
เอาไหมเอาไหม ตัก
MGT ก็ต้องบอกว่าสุดยอด
อ่ะอีกอันหนึ่ง อันสุดท้ายแล้วนะ
รีบกัน
อันสุดท้ายแล้วนะ
ได้
อันสุดท้ายแล้วนะ
นะฮะ
จะได้ยังไงล่ะเล่นจุ่ม เฮ้ยไม่ได้ ได้ตัวหนึ่งเอาโอ้ยเหยียบตีนกู
ให้เข้าฟรี
ได้กี่ตัว
มาเที่ยว
ไปใส่
กันมานั่งดื่มเบียร์
โอเคเอาให้พี่เขา
เราทีไทยมากกว่า
ใส่ เอาให้พี่เขาใส่ถุงให้ไป
ได้กี่ตัว
สองตัว
เข้ามาแล้วก็
เออนั่นแหละได้แค่นี้แหละลูกไป
จิบเบียร์ฟังเพลงเพราะๆจากพวกเราไว้ก่อน
อันนี้เอาไว้นี่เลยเหรอ
สนุกสนานกับพี่โต๊ดเสาซึมในค่ำคืนนี้
นะครับบรรยากาศบทเพลงใหม่ๆกันบ้างแล้วกันครับผมซิงเกิลใหม่ๆจากคุณบุ๊คสุปการสักเพลงแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวแฝงลงมาก่อนลูกลงมาก่อนให้พี่เขาใส่ให้
ไปแล้วค่ะ
ตัว
หยิบมาเฉย
เออเฮ้ยนี่เห็นไหมเนี่ยได้ตั้งหลายตัวเลยเห็นไหมมีคนตักให้อีก
จะเอาตัวใหญ่
โอ้โหตัวใหญ่ไม่ได้แล้วดิ ได้แค่ตัวเล็ก
เอ้ยขอจับให้
ใช่ โอเคขอบคุณครับถือดีๆลูก ไปได้กี่ตัวนับดิ โอ้โห แต่มือก่อน
เอาอย่าเพิ่ง
ไป